เคยเป็นกันไหมเขียน RESUME ยังไงก็โดนปัดตกทุกที กำลังจะเรียนจบแต่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร เกษียณแล้วแต่ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆทำไงดี ห้าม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 มาเด็ดขาดถ้าไม่อยากได้งานเพราะมาที่นี่แล้วได้งานทำชัวร์เพราะที่นี่คือมหกรรมหางานที่สนุกที่สุด งานก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ปะแค่ 700,000 ตำแหน่งเอง
ข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี 2567 พบว่ามีผู้ว่างงานประมาณ 400,000 คน ฟังดูเยอะใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมว่าตัวเลขนี้เนี่ยต่ำกว่าอัตราการว่างงานเฉลี่ยของประเทศไทย 5 ปีย้อนหลัง ถึงตัวเลขจะน้อยลงแต่มันก็ยังลดลงได้อีกค่ะ แล้วจะทำยังไงให้คนมีงานทำเพิ่มขึ้น กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานก็เลยจัดงาน Job Expo Thailand ขึ้นทุกปีนะคะ โดยปีนี้จัดขึ้นวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮ.6 ถึง 7 และพิเศษมากๆ คอนเซปต์ของปีนี้ก็คือ มหกรรมหางานสร้างรายได้ที่สนุกที่สุด แค่ฟังเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าว่าจะสนุกจริงไหม มาที่โซนแรกกันเลยนะคะ โซนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติค่ะ สวยงามอลังการมาก และถัดมานะคะก็เป็นโซนนิทรรศการภารกิจหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานค่ะ มีจัดพื้นที่รับเรื่องร้องทุกข์สำหรับพี่น้องแรงงานด้วยนะคะ โซนต่อมาโซนส่งเสริมการมีงานทำหรือว่า Job Matching กว่า 700,000 ตำแหน่ง มีทั้งงานในประเทศ 600,000 ตำแหน่ง จากบริษัทชั้นนำที่พูดชื่อไปเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักแน่นอน ทั้งการบินไทยขนเครื่องบินกันมาเลยนะคะเนี่ยเล่นใหญ่มาก มีเลอแปงที่อยู่ในเครือของ CP Lam ด้วย F&N 12 Plus ส่วนนี่บาร์บีคิวพลาซ่านะคะ มีตู้คีบตุ๊กตาด้วย แอบเห็นตุ๊กตาน้องก้อนอยากได้อะแต่สิ่งที่ได้คือลูกอมบาร์บีคอนค่ะก็ยังดีนะคะ เดินมาหลายบูธมาก เดี๋ยวขอแวะเข้าไปทักทายสักบูธกันดีกว่า
บูธปีนี้เนี่ยมีอะไรมาจัดบ้างคะ
อ๋อ ปีนี้ของ Big C เราเนี่ยมาในธีม diversity นะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนทุกสถานภาพนะครับ เราเปิดรับหมด
ค่ะ
งั้นทุกคนก็จะมีความสุขแล้วก็ทำงานอย่างปลอดภัยพี่ๆสูงวัยเนี่ยเข้ามาถามเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็มีน้องๆนักศึกษาอยากจะมาฝึกงานกับเราก็มีเหมือนกัน มีเล่นเกมด้วย รู้จัก Big C มากน้อยแค่ไหนก่อน
ค่ะ
ถ้ารู้จักได้เต็มปุ๊บก็รับของรางวัลใหญ่ไปเลย แต่ถ้ารู้จักยังไม่เต็มหมุนวงล้อเสี่ยงโชคนิดนึงแจกป๊อปคอร์นฮะป๊อปคอร์นเดี๋ยวจะมีกลิ่นหอมๆเพื่อเรียกน้องๆเข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่หมีจะมีมาทุกวัน
ที่มิโซนะคะ จริงๆตำแหน่งงานเยอะมาก
นอกจากมิโซ M150 ก็ยังมีบูธของไมเนอร์ซึ่งมีธุรกิจในเครือเนี่ยเยอะมาก ปตท.ก็มานะคะ TGM Top Vita PT แล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากไปเกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน หรือว่าอิสราเอลเนี่ยยกมือขึ้นเลยนะคะ เขามีงานต่างประเทศ 100,000 ตำแหน่งรวมไว้ที่นี่ครบเลย มีทั้งแบบรัฐจัดส่งแล้วก็บริษัทจัดหางานจัดส่ง 30 บริษัทเลยนะคะ
โอไฮโอโกไซมัสอันยองฮาเซโย สวัสดีค่ะ
แบบนี้ไม่น่าผ่านตม.นะคะอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับใครที่เขียน RESUME ยังไงก็ไม่เข้าตากรรมการสักทีต้องมาทางนี้ค่ะ ฝึกเขียนและได้รับคำแนะนำการทำประวัติย่ออย่างไรให้โดนใจนายจ้างกับ JobsDB มีกระเป๋าผ้าแจกให้ด้วยและยังได้ถ่ายรูปเก๋ๆซึ่งได้มาทั้งแบบเป็นไฟล์รูปแล้วก็มีสติกเกอร์ให้ด้วยน่ารักมากทำ RESUME เสร็จก็ไปสมัครต่อได้เลยกับแพลตฟอร์มไทยมีงานทำและบริษัทจัดหางาน 7 แห่งได้แก่ Job BKK Job Top Gun Adecco JobsDB Manpower Persol Kelly GetLinks มาให้บริการรับสมัครและสัมภาษณ์งานภายในวันงานเลยค่ะ ไปถามความรู้สึกน้องๆดีกว่าว่ามางานวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
มาจากวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีค่ะ
ตอนนี้เรียนอะไรอยู่คะ
เรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ สนใจด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ
ได้ของรางวัลมาด้วยไหนชูให้กล้องดูหน่อยว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างเฮ้ยพี่ก็ได้มาเหมือนกันนี่
ใช่
แล้วหลังจากที่ไปเดินมาแต่ละบูธเนี่ยคิดว่าชอบบูธไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบบูธนี้แหละค่ะ ได้ถ่ายรูปด้วย ได้รูปกลับบ้านด้วย
อ๋อไม่ได้ชอบที่ได้งานนะคะ ชอบที่ได้ถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้ขอให้ได้งานแล้วก็ได้ความรู้ที่อยากได้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฟังเด็กๆไปแล้วเดี๋ยวไปดูวัยเก่ากันบ้างดีกว่าค่ะ ใครที่เกษียณแล้วแต่ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ เราจัดพื้นที่สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ เพื่อแจ้งความประสงค์ในการทำงานและค้นหาตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับตนเองได้ รวมทั้งมีการนวดแผนไทยโดยผู้พิการทางสายตา คนสนใจเยอะสุดๆ โดนเส้นสุดๆ สมกับที่รอคิว นอกจากนี้ยังมีบาริสต้าวัยเก่าจากร้านกาแฟพันธ์ไทยด้วย ปรางพิสูจน์แล้วว่าอร่อยจริงอายุไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานเลย อยากรู้เลยว่าเขาทำยังไงให้อร่อยแบบนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธอะไรคะเนี่ย
กาแฟพันธ์ไทยก็มาขายกาแฟค่ะแล้วก็เป็นบาริสต้าวัยเก่าด้วยค่ะ
ครับ โอ้ขออนุญาตเสียมารยาทสอบถามได้ไหมคะว่าพี่ปุ๊กกี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
54ค่ะ
อ๋อ ยังดูเด็กอยู่เลยนะเนี่ยเป็นวัยเก่าแล้ว แล้วทำไมอยู่ๆถึงมาทำตรงนี้ได้
อยู่ร้านกาแฟเดิมก็ออกมาแล้วก็อยู่บ้านว่างๆไม่รู้จะทำอะไรลองสมัครดู
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้มาทำที่กาแฟพันธุ์ไทย
อ๋อ แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทำบาริสต้าอยู่แล้วก็มีความรู้ทางด้านการชงกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ก็ต้องมาเรียนรู้อบรมที่บริษัท
ค่ะคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลย มีคนมาทำเหมือนกันไหมคะ
ก็มีค่ะผู้สูงอายุที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ก็จะค่อนข้างยากนิดนึง
แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถ
ไม่ยากไม่เกินความสามารถ
หนทางอีกยาวไกลไปต่อกันที่โซนต่อไปนะคะ โซนสนับสนุนการมีงานทำ
อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของปีนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษขึ้นทุกๆปีเลย ก็คือคลินิกให้คำปรึกษาทางอาชีพนั่นเอง ตอนนี้คิวคือยาวมาก
ปรึกษากันจริงจังเลย ขอให้เจออาชีพที่ใช่ทุกคนเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีการทดสอบความพร้อมทางอาชีพเพื่อค้นหาตัวเองด้วย และปิดท้ายโซนนี้ด้วยการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพฝีมือแรงงานในรูปแบบออนไลน์ เหนื่อยแล้วช่วยด้วยเยอะไม่ไหว แต่ยังไม่หมดค่ะ เหลืออีกโซนหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โซนสาธิตอาชีพอิสระค่ะ คนเยอะกันมากๆตั้งแต่เช้าเลยแอบบอกคุณแม่ไปว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาที่งาน Job Expo กันวันนี้แม่ก็เลยมาถึงที่เลยนะคะ แม่ดิฉันเองค่ะนี่ แม่แอบกระซิบหน่อยทำไมวันนี้แม่ถึงมางาน Job Expo
อ๋อลูกสาวบอก
สนใจอะไรในงาน
ก็สนใจทุกอย่าง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ทำกระเป๋า
นี่ทำกระเป๋านะคะ มีคุณครูคอยสอนอยู่ด้วย มีกระเป๋าแล้วก็มีดอกไม้ใช่ไหมแม่ แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
62 ย่าง
โอ้
63 ค่ะ
62แล้ว ถือว่าเป็นผู้สูงอายุแล้ว
ใช่
นี่นะคะ เป็นตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวดูว่าแม่จะทำออกมาเป็นแบบอันนี้ไหมนะ
แม่คือตั้งใจฟังครูสุด และนี่คือผลประกอบการวันนี้ นอกจากนี้ยังมีสาธิตอาชีพอิสระอีกหลายอย่างเลย ให้ทำทุกอย่างเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะคะ ส่วนใครอยากได้ของฝากต้องมาโซนการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มรับงานไปทำที่บ้าน น่าซื้อทุกชิ้นเลย เดินงานมาจนเหนื่อย แวะเติมพลังกันตรงโซนอาหารหน่อยดีกว่า มีทั้งของคาวของหวานครบเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โซนธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ อาหารละลานตาไปหมดเลย กินอะไรดีอ่ะ กินทุกอย่างเลยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวขอไปเดินเลือกก่อนนะ กินอิ่มหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเลยแวะมานั่งพักตรงโซนหน้าเวทีกันนะคะ มีกิจกรรมบนเวทีตลอด 3 วันเลย ทั้งการ Inspiration Talk และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังขวัญใจวัยรุ่น ตอนนี้พิธีเปิดกำลังจะเริ่มแล้ว ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานมาร่วมพิธีเปิดด้วยค่ะ
3 2
โอ้โห อลังการสมกับงานของเราเลยนะคะ
แอบข้ามจากงาน Job Expo ที่ Hall 6 Hall 7 มากันที่ Hall 5 นะคะ ซึ่งเป็นงานของประกันสังคมของเรานั่นเองก็คือ SSO Market ค่ะนี่ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเมื่อกี้แอบเห็นว่ามีสินค้ามาขายเต็มเลยไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง
มีแววว่าจะเสียเงินอีกแล้วค่ะ เพราะโซนนี้เป็นพื้นที่ไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับคนชิคๆแบบเรา ผสมผสานแฟชั่น เสื้อผ้า เครื่องประดับ อาหาร เครื่องดนตรี ศิลปะ เครื่องดื่มกว่า 190 ร้านค้าเลย เรียกได้ว่ามางานนี้ได้ทั้งหางาน หาคน ฟังเพลงเพราะๆ ได้กินของอร่อยๆ วันนี้ปรางสนุกมาก ใครที่พลาดงานปีนี้ไปไม่เป็นไรนะคะ ปีหน้าเจอกันมา Let's build the future together ด้วยกันนะ ฝากติดตามรายการ MOL Variety หลากหลายสาระดีจากกระทรวงแรงงานด้วยนะคะ EP หน้าเราจะพาไปที่ไหน พาไปดูอะไร ติดตามกันได้เลยค่ะ